สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะลูกวิทยาศาสตร์ป .6 เราก็จะมาเจอกัน โดยวันนี้ครูจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดหินในธรรมชาตินะคะ หินในธรรมชาติเนี่ย ถ้าการเกิดหินจริงๆนะคะลูกถ้าเราจำแนกหินเลยนักเรียนดูจากสไลด์เลย ถ้าจำแนกหินตามสไลด์ตัวที่1เราก็จะแบ่งหินออกเป็น3ประเภทก็คือหินอัคนีหินตะกอนแล้วก็หินแปรนะคะนักเรียนดูสไลด์ที่2ต่อ ตัวนี้จะเป็นตารางสรุปเลย หินเนี่ยเขาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่สะสมอยู่ตามเปลือกโลกเกิดจากการเย็นตัวของ ลาวา ลาวามาจากไหนลาวาก็คือหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกของเราเวลามันเกิดการปะทุของภูเขาไฟมันก็จะเย็นตัว นะคะออกมาเวลาที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะปะทุออกมาเป็นลาวาเป็นแมกมาไหลออกมานะคะลูกเสร็จแล้วเขาก็จะเกิดการเย็นตัวนักเรียนดูลูกศรดูวัฏจักรของหินเลยในตารางสรุปนะคะตัวนี้เขาก็จะเย็นตัวแล้วก็กลายเป็นหินอัคนี หินอัคนีเนี่ยลักษณะของเขาโดยทั่วไปจะเป็นหินที่มีความแข็งแกร่งทนทานเนื้อหยาบนะคะซึ่งหินอัคนีก็จะมีหลายรูปแบบ ถือว่าเป็นจุดกำเนิดหรือว่าจุดเริ่มต้นของหิน ชนิดต่างๆต่อมาหินอัคนีเขาก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปเป็นหินประเภทที่2ก็คือหินตะกอนซึ่งหินตะกอนเนี่ยนอกจากเกิดจากหินอัคนีแล้วก็อาจจะเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ซึ่งเวลาเราเจอฟอสซิลหรือเจอซากพืชซากสัตว์ต่างๆเราก็จะเจอที่หินตัวนี้เพราะว่ามันเกิดจากการทับถมของสิ่งมีชีวิตหลายๆพันปี แล้วก็กลายสภาพเป็นหิน ส่วนตัวที่3หินตัวที่3ก็คือหินแปรซึ่งหินแปรเนี่ยก็จะเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนีหินตะกอนแล้วค่อยกลับมาเป็นหินแปรนะคะหินแปรเนี่ยถือว่าเป็นหินประเภทที่3ที่ต้อง เกิดจากการเปลี่ยนสภาพของหินตะกอนหรือว่าหินอัคนีมาก่อน เสร็จแล้วเนี่ยหินเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยจำแนกออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆดังต่อไปนี้ก็คือหินอัคนีหินตะกอนหินแปรแต่ในหินอัคนีก็จะมีหินประเภทต่างๆที่อยู่ในกลุ่มนี้หินตะกอนก็จะมีหินประเภทต่างๆอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็หินแปรด้วยส่วนจะมีประเภทไหนบ้างเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อในชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันใน คลิปวิดีโอหน้าครูก็จะอธิบายเกี่ยวกับประเภทของหินอัคนีว่ามันมีอะไรบ้าง นะคะหินชนิดไหนที่เราถือว่าเป็นหินอัคนีหินชนิดไหนที่เราถือว่าเป็นหินตะกอนแล้วก็หินชนิดไหนที่เราถือว่าเป็นหิน แปล ตัวนี้ส่วนคลิปตัวนี้ก็คือที่ครูจะสรุปสั้นๆเลยก็คือการเกิดหินในธรรมชาติ หินเนี่ยมันเกิดจากการ แปรสภาพของเหลวใต้เปลือกโลกที่เกิดการเย็นตัว นะคะ แล้วก็เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์หลายๆพันปี อันเนี้ยถือว่าเป็นการเกิดของหิน จุดเริ่มต้นต่างๆของหินที่ทำให้เปลือกโลกเรามีความแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการเกิดหินในธรรมชาติเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ